ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ <coughs> ครับมื้อนี้เป็นมื้อวัน <coughs> อังคารนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแอดจะมาลงแนวทาง เลขหลักหน่วยนะครับหลักสิบหลักร้อยหลักพันคือเก่านะครับเนาะเข้ามาหา เลขวิ่งเด่นๆสกอนเนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็ <coughs> ยังพันจับคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับยังพันได้จับคู่เพราะว่าแอดจะลง เป็นคลิปแรกเนาะครับเนาะของ <coughs> หวยลาวนะครับ ครับผลหวยลาวออกมือ ขึ้นเนาะครับเนาะขึ้นวัน วันจันทร์เนาะครับเนาะ ลาวพัฒนานะครับออก <coughs> สามแปดศูนย์หกศูนย์ห้า ครับเลขล่างออกศูนย์หกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขล่างออกศูนย์หกนะครับ โอ้เอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ครับ สงสัย <coughs> สิมีฝนมาอีกเนาะครับเนาะ เพราะว่า นั่งอยู่ซื่อ <coughs> เหงื่อออกนะครับพี่น้องมันเอา ครับบรรยากาศก็อยู่หน้าบ้านสวนคือเก่า งวดประจำวันที่นะครับมื้อนี้วันวันที่สามมื้ออื่นวันที่สี่ วันพุธที่สี่นะครับ กันยายน ครับลมเย็นดีอยู่แต่ว่า <laughs> อากาศเอานะครับ <coughs> อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะครับเนาะ ครับผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับสามแปดศูนย์หกศูนย์ห้านะครับ เลขล่างออกศูนย์หกนะครับ ครับตามต่องวดวันพุธนะครับเนาะวันพุธที่สี่นะครับ ครับเดือนกันยายนปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ <coughs> ครับก่อนอื่นนะครับมาเบิ่งสกอนนะครับเนาะแอด บัตรผลหวยลาวออกนะครับเนาะแอดมาเบิ่งเพราะว่า คลิปแรกนะครับเซียนนาดีเดินทางไปทำบุญนะครับผ้า ครูบานะครับผ้าครูบาอาจารย์เพิ่นไป ลง อุโบสถนะครับ อุโบสถนะครับพอเป็นมือวันพระนะครับเนาะหมู่วันครับมือวันพระ วันพระใหญ่นะครับ ครับก็เป็นที่น่าเสียดายที่แอดบ่จับให้พี่น้องเข้าก็คือ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับ ครับติดมาอยู่ในหลัก หลักหน่วยนะครับมีศูนย์ มีสามมีห้านะครับเข้าที่ห้าเนาะครับเนาะ หลักสิบมีสามมีศูนย์มีสองนะครับก็เข้าที่ ศูนย์เนาะครับเนาะ ครับส่วนหลักร้อยนะครับบ่เข้าเข้าแตหลักหน่วยกับหลักสิบนะครับ ครับถ้าจับคู่ก็มีสามศูนย์ ศูนย์สาม สองห้า ศูนย์ห้าประมาณนี้เนาะครับเนาะ ศูนย์ศูนย์ประมาณนี้นะครับ หาพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาตามต่อกันรอบไหมนะครับ หลักพันนะครับ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี เรียกร้องมาเนาะครับเนาะให้แอดเฮ็ด สูตรนี้คือเก่านะครับแอดก็จะเฮ็ดให้พี่น้องเฮาคือเก่า ครับลาวพัฒนานะครับต่องวดนะครับ ครับเฮามาเบิ่งผลหวยลาวออกนะครับมันมันมีศูนย์ มีหกมีศูนย์มีห้าเลขล่างออกศูนย์หกนะครับ ครับหลักหน่วยห้านะครับหลักสิบ ศูนย์นะครับหลักร้อยก็คือหก หลักพันก็คือศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับของเซียนนาดีเขา หลักหน่วย กับหลักสิบนะครับเนาะเขาศูนย์ห้านะครับแต่บ่ได้จับให้พี่น้องเฮาเด้อนะครับ ครับเมื่อวานงานหลายลีนะครับพี่น้องซี่แอด เป็นมือสำคัญของแอดนำนะครับเดินทางพาพระคุณเจ้าเพิ่นไป สวดปาฏิโมกข์เนาะครับเนาะ ครับหรือว่าลงอุโบสถนะครับเนาะ ครับก็ แอดก็ให้พี่น้องเฮานะครับ ผลงานเก่าเอาไว้ใส่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับโค้งสุดท้ายนะครับแอดให้พี่น้องเฮา วิ่งลูดเก้ากับศูนย์นะครับ เน้นๆที่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับแอดก็บอกให้พี่น้องเฮา เก้าศูนย์ศูนย์เก้าให้กลับหัวเป็นศูนย์หกหกศูนย์นะครับ ก็เข้าอยู่นะครับเนาะเข้าตัวกันนะครับพี่น้องซี่ ครับเข้าตัวกันนะครับ เอา บ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องซี่ ครับรอบนี้นะครับหลักสิบนะครับไปที่หลัก ไปที่หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก่อนเนาะ ครับหลักหน่วยนะครับมีห้านะครับ มีหก มีหนึ่งนะครับ ครับมีห้ามีหกมีหนึ่งนะครับ มีศูนย์นะครับเนาะ เอารอบนี้มีสี่ตัวนะครับหลักหน่วยนะครับมีโอกาสมาได้แค่ ห้ากับหกกับหนึ่งกับศูนย์นะครับหลักสิบนะครับ ตามต่อกันที่หลักสิบ มีเก้านะครับ มีหก มีเก้ามีหก มีหนึ่งนะครับ <coughs> ครับหลักร้อยนะครับพี่น้องซี่ครับหลักร้อยนะครับ มีศูนย์นะครับ มีเก้านะครับ มีศูนย์มีเก้า มีแปดนะครับพี่น้องซี่ ครับหลักร้อยมีศูนย์มีเก้ามีแปดนะครับ หลักพันนะครับ มีเจ็ดนะครับ มีหนึ่งนะครับ มีเจ็ดมีหนึ่งเอายัดเบิ้งคักๆกันได้พี่น้องซี่ มีสองนะครับ ครับพี่น้องเฮาถ้าจับคู่นะครับถ้าจับคู่นะครับแอดจะจับคู่ให้พี่น้องเฮาลองเบิ่งนะครับเนาะ ก็จะมี ก็ยังมีหลายคู่อยู่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับถ้าจับคู่นะครับเนาะ ครับหลักร้อยหลักพันนะครับจับหลักร้อยหลักพันก่อน เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด สองศูนย์ สองเก้า สองแปดจับคร่าวๆนะครับพี่น้องเอ้า ครับเพราะว่าถ้าจับให้เบิดทุกตัวนะครับยังมันยังหลายเนาะครับเนาะเพราะว่า ก็ จับคร่าวๆให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับอย่างละเก้าคู่ก่อนเนาะครับเนาะ ครับมาจับหลักสิบกับหลักหน่วยใส่กันนะครับพี่น้องซี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ หกห้า หกหก หกหนึ่งแล้วก็หกศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ยังไม่ได้จับสุดลักนี่ใส่กันน้ำนะครับแปดหนึ่ง แปดหกแปดเก้านะครับประมาณนี้เนาะครับเนาะ ครับถ้าจับเบิดทุกคู่นะครับก็จะติดกันมาอยู่มีแปดหนึ่งหนึ่งแปดติดไหมฟังนี่คือเก่านะครับพี่น้องเฮา ครับสูตรล่างไลก็บนเนาะครับเนาะ อ๋อสูตรบนไลก็ล่างนะครับเพราะว่าล่างหลักร้อยกับหลักพันนะครับ บนนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับเนาะ ครับพี่น้องเฮากะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งถ้าชมนะครับ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับทางช่องกะ วิเคราะห์นะครับสถิติสถิติเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อความเป็นไปได้นะครับ เป็นแนวทางให้พี่น้องเฮาเบิ่งชมไปซื่อๆเนาะครับเนาะ เอาล่อโค้งสุดท้ายของแอดเนาะครับเนาะ ครับตัวเน้นตัวจอของแอดนะครับมี อยู่ในชุดนี้อยู่แล้วเนาะแอดขอเวลาวิเคราะห์เบิ่งอีกนะครับเพราะว่าบ่เกินถ้าวิเคราะห์ แล้วเวลาใดเนาะครับเนาะแอดจะลงทันทีนะครับลงคลิปให้พี่น้องเฮาทันทีครับที่เริ่ม หลังจากปล่อยคลิปนี้ไปแล้วนะครับแอดจะวิเคราะห์ เลขที่แอดลงไปนะครับเอามาตัดให้พี่น้องเฮานะครับตัด ให้มันมีโอกาสเหลือหน่อยเนาะครับเนาะ ใส่โลโก้ก่อนนะครับ ครับเบอร์ไลน์ด้วยครับเด้อศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับ ครับพี่น้องเข้ามาแล้วนะครับก็จะได้แนวทาง รัฐบาลไทยแล้วก็ ห้าน้อยนะครับแล้วก็หวยลาวพัฒนานะครับ เอาเป็นที่น่าเสียดายนะครับรัฐบาลไทยแอดฟันหกหนึ่งหนึ่งหก ให้พี่น้องเข้านะครับในกลุ่มก็ถือว่า ผิดแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ เรียกออกศูนย์หกนะครับแอดให้หนึ่งหกหกหกหนึ่งนะครับ เอาผิดแต้มเดียวนะครับพี่น้องสิ ครับแคปหน้าจอครับแคปหน้าจอนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับต่อ ต่องวดนะครับวันพุธที่สี่กันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับคลิปนี้นะครับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับ ลงให้พี่น้องเฮาแล้วก็พร้อมชุดจับคู่ ครับแยกบนแยกล่างนะครับเนาะ พันกับร้อยนะครับเป็นล่างนะครับสิบกับหน่วยเป็นบนนะครับ เอาก็ขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญก็เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมดังปรารถนาได้พี่น้องซี่ครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน วันอังคารเนาะวันอังคารที่สามนะครับเนาะ ครับแอดก็จะลงแต่แนวทางฮานอยนะครับมื้อนี้ ฮานอยรอบ แนวทางฮานอยรอบค่ำนะครับเนาะรอบบ่ายนะครับตั้งแต่ สิบหกนาฬิกานะครับเริ่มเป็น เป็นต้นไปเนาะครับเนาะแอดจะลงให้พี่น้องเฮานะครับ ครับบ่ได้ลงทาง YouTube นะครับเพราะว่า แอดจะลงตา อยู่ในกลุ่มเท่านั้นนะครับเนาะจะ ฮานอยผู้ใดผู้ใดสนใจนะครับเข้ามากะศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ครับแอดก็จะเชิญเข้ากลุ่มนะครับค้นหาทางเบอร์ เบอร์นี้นะครับเด้อศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ครับ ค้นหาเราก็แอดก็ จะรับเป็นเพื่อนเนาะครับเนาะเพิ่มเพื่อนเข้ามา ครับมีแนวทางให้พี่น้องเฮาอยู่ ตลอดนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็น <coughs> ฮานอย หวยหุ้นต่างๆเนาะครับเนาะพี่น้องซี่กะเข้ามาแล้วกะจะบ่ผิดหวังนะครับแตกทุกวันเนาะครับเนาะฮานอย อ่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ